ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนครับผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์คลิปวีดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่คนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ครับวันนี้ก็มีพระย่อยๆเป็นเหรียญพระพุทธมาแบ่งปันนะผม พี่คนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมโอเคครับผม มาเริ่มที่เหรียญแรกเลยครับผม เป็นเหรียญพระพุทธนะครับหลวงพ่อพระไสยนะครับผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับ เนื้อทองแดงสวยๆเลยครับเหมือนนาคเลยนะครับ หลังก็เป็นพระธาตุแล้วก็มีพญานาคอย่างนี้นะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ เหรียญใบโพธิ์นะครับ เหรียญนี้ก็ที่100 บาทพร้อมส่งนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ เห็นหลวงพ่อพระไสยนะครับดังนะครับผม ที่หนองคายนะครับผม โอเคครับผม ต่อไปก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งนะครับเหรียญสวยๆดำๆเลยนะครับ หลวงพ่อพระไสยเหมือนกันนะครับ จะเสียตรงห่วงนี่นะครับผม แต่เหรียญสวยครับ หลังก็เป็นนะครับวัดโพชัยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ หลังก็เป็นยันอย่างนี้นะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ที่100 บาทเหมือนกันครับพร้อมส่งนะครับผม ครับสนใจก็ไลน์มาสอบถามได้ครับผม โอเคครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญนี่ครับ พระพุทธ สิทธิมุนีศรีสุโขทัยนะครับผม เนื้อฝาบาทสวยๆเลยนะครับ หลังก็เป็นยันยังไงครับ ปี46นะผม วัดธรรม นะครับปัญญารามนะครับจังหวัด นี่ครับ สุโขทัยนะครับผม หลังก็เป็นยันอย่างนี้ครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวนี้ก็ที่100 บาทเหมือนกันครับพร้อมส่งนะครับผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะครับผม โอเคครับผม ต่อไปก็เป็น เหรียญหลวงพ่อทันใจรุ่นหนึ่งนะครับผมสวยๆนะครับ เห็นดำๆนะครับผม หลังก็เป็นพระธาตุนะครับ วัดพระบรมธาตุนะครับ อำเภอนะครับบ้านตากจังหวัดตากนะครับผมนะครับเหรียญสวยๆครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับผม อันนี้ก็ที่100 บาทเหมือนกันนะครับพร้อมส่งนะครับผม ครับพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะครับผม หลวงพ่อทันใจนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ100 บาทพร้อมส่งนะครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็น หลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมนั่งบัวนะครับ หลังก็เป็นนะครับหลวงพ่อโสธรเมตตามหาลาภนะครับ อันนี้ก็ที่100 บาทนะครับพร้อมส่งนะผม พี่คนไหนสนใจ สายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับ เหรียญเล็กนะครับพร้อมเลี่ยมสวยนะครับ คลิปนี้มี5เหรียญนะผม พี่คนไหนสนใจนะครับถ้าเหมาหมด5เหรียญนี้ผมคิดแค่260 บาทพร้อมส่งนะผม260 บาทพร้อมส่งนะครับ5เหรียญคลิปนี้นะผม โอเคครับผมฝาก พี่คนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ครับ5เหรียญ260 บาทพร้อมส่งนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับผม